เมอร์ Giant Hammer บ้างหนึ่งทีเป็นไงล่ะ มันอยู่กับเกม Roblox ทุกคนนะกับ map ที่มีชื่อว่า My Hero Mania ทุกคนนะ เป็น map ที่แบบว่าผมประทับใจมากทุกคนนะ เพราะว่า map นี้เนี่ยเก็บรายละเอียดคือดีมากทุกคนคือผมชอบอ่ะแบบนี้นะฮะนะแล้วก็มี FC คนหนึ่งให้โค้ดผมมาเนาะแล้วผมก็ได้นำโค้ดนั้นอ่ะไปสู่อัตลักษณ์ใหม่ทุกคนนะอัตลักษณ์นี้มีชื่อว่านะ Overhaul ทุกคนนะเป็นอัตลักษณ์ที่ฟาร์มดีระดับหนึ่งเลยนะ ใช้ฟาร์มได้ดีเลยฮะนะ และสิ่งที่ผมบอกว่าเก็บรายละเอียดดีเนี่ยเวลาเราทำลายตึกแบบอื่นเนี่ยคือมันอยู่นิดนึงใช่ไหมเรามาดูแบบนี้ทุกคนนะดูนี่ผมจะทำลายตึกนี้ให้ดู นี่ ปังไปไงโอ้โหตึกพังด้วยคือผมชอบมากทุกคนนะเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะนี่คือผมประทับใจมากเลยโอเคมาวันนี้คือผมจะมารีวิวอัตลักษณ์ Overhaul ทุกคนนะ เมื่อผมรีวิวนี้เสร็จปุ๊บผมจะไปรีหาอัตลักษณ์อื่นให้ทุกคนนะ โอเคมาท่าแรกเลยเนาะโอเคมา Overhaul เนี่ยเป็นอัตลักษณ์ที่แบบว่าประกอบรวมร่างไม่รู้นะทุกคนนะสารพัดเนาะคนใช้ก็คืออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วได้ดูนานทุกคนนะ โอเคมาท่าแรกทุกคนนะ Disassemble ทุกคนนะมา <laughs> ว้าวเดี๋ยวทำไมมันอยู่ใกล้ขนาดนี้ผมว้าวเนี่ยมันเนี่ยเอาใหม่ นี่ทุกคนนะเป็นการพุ่งไปแล้วก็เอาฝ่ามือเนี่ยสับคอทุกคนนะมีเสียงชื่อมองอันเลยฮะนะ <laughs> มันได้ค้าอยู่นะเอาใหม่เอาใหม่ฮะทุกคนมา Disassemble ชอบหนึ่งทีเป็นไงล่ะติดกำแพงเลยฮะเนี่ยรายละเอียดโคตรดีฮะทุกคนนะ skill โคตรเท่ Assemble ทุกคนนะมาเป็นการฮิวเนาะมา ตีตีโอเคมาตีเราหน่อย เรื่องรถฮะทุกคนนะมา โอ้โหเป็นการเตะด้วยนะนี่นะขอข้ามมันก่อนหมาไส้มันนี่ไง นี่ไงเตะอะไรนะ <laughs> ไปนู่นเลยโอเคมา Assemble ทุกคนนะ นี่เป็นการฮิวนะทุกคนนะเป็นการแบบว่าประกอบรวมร่างทุกคน ที่ผมไปแปลมานะมันคือประกอบรวมร่างไม่รู้นะทุกคนนะมา แล้วก็ท่าต่อไปทุกคนนะ Spike Wave ทุกคนเป็นการแบบว่าเรียกหินขึ้นมาฮะนะเรียกหินขนาดยักษ์เลยล่ะโอเคมา Spike Wave นี่ไงทุกคนนะทำให้ศัตรูรอด้วยด้วย ฮะนะ ดูมันเตะดูมันเตะโอ้น่าสงสาร Disassemble ว่าไม่โดนเราน่าสงสารเหมือนกันแหละ <laughs> โอเคมาท่าต่อไปนะทุกคนนะไอ้ขอ นี่ไงล่ะลอยขึ้นไปฮะทุกคนนะมาท่าต่อไปทุกคนนะมา Spike Field นะทุกคนนะเป็นการเรียกหนาวจากพื้นจำนวนมหาศาลเลยฮะนะมา Spike Field นี่เป็นไงล่ะมันจะอยู่ตามสี คือรายละเอียดโคตรดีอ่ะคือมันจะอยู่ตามสีของสิ่งก่อสร้างด้วยฮะ เตะไอ้กำแพงเลยเหรอ Spike Wave นี่ไงล่ะ Spike Field นี่ไงทุกคนนะถ้าผมอยู่ที่หญ้าเนี่ยคือมันก็เป็นสีเขียวทุกคนนะอยู่ที่ดินเป็นสีเทาฮะนะรายละเอียดโคตรดีอ่ะโคตรชอบอ่ะนะ มาท่าต่อไปทุกคนนะเป็นท่าไคแหม่ทุกคนนะท่าต่อไปคือ เมอร์ Giant Hammer ทุกคนนะมาเมอร์ Giant Hammer ทุกคนนะ ป้าหนึ่งทีเป็นไงล่ะทำไมตึกมาถล่มก่อนทำไมตึกมาถล่มก่อนต่อยเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรทุกคนนะมาตัวแบนเลย <laughs> ตัวแบนเลย น่าสงสาร ขออีกรอบนึงค่ะนะเผื่อทุกคนไม่เห็นเนาะเมอร์ Giant Hammer บ้างหนึ่งทีเป็นไงล่ะ หมัดขวาตรงกันทุกคนนะ เป็นไงสบายดีเปล่า <laughs> ไปแล้วนะสวัสดีครับ